สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 ค่ะ กับหนังสือการศึกษาโบราณอุบายจากคอลัมน์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ตอนห้ามตากผ้าข้ามคืน กระสือจะเช็ดปาก จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังกันค่ะ เด็กๆไม่ว่าในยุคไหนสมัยไหนก็มักจะชอบฟังนิทานเรื่องเล่าด้วยเหตุนี้เอง นิทานหรือเรื่องเล่าต่างๆ จึงมักจะแฝงข้อคิดที่ผู้ใหญ่ต้องการสอนเด็กไว้ในเรื่องด้วยเสมอ ไม่ยกเว้นแม้แต่นิทานที่เกี่ยวกับผีที่หลายๆคนชอบแม้จะกลัว แต่ก็อยากฟังสำหรับเรื่องผีที่คนฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อน่าจะได้แก่เรื่องผีกระสือ กระสือเป็นผีชนิดหนึ่งที่ถือว่าเข้าสิงในตัวผู้หญิง ชอบกินของโสโครก กระสือจะออกหากินเวลากลางคืน มีลักษณะเป็นดวงไฟ มีแสงสีเขียว สว่างวาบวาบ ลอยไปเฉพาะส่วนหัว ผมยาว กับดักไตไส้พุงเป็นพวง เชื่อกันว่ากระสือชอบกินของสดสกปรก เช่น เศษหัวปลา ไส้ปลา ตามน้ำครำ แถวในครัว อุจจาระ บางครั้งบ้านใครคลอดลูก ผีกระสือก็จะมาคอยกินน้ำเลือด รกเด็ก เผลอๆอาจจะล้วงกินตับไตไส้พุงเด็กอ่อน เด็กก็จะตาย ดังนั้นพวกผู้ใหญ่จึงมักหาหนามไม้ไผ่มากองไว้ใต้ถุนบ้านที่มีคนคลอดลูก โดยบอกว่ากระสือจะไม่กล้าเข้า เพราะกลัวไส้ไปเกี่ยวติดหนามไผ่ แล้วจะทำให้ถูกจับหนีไปไม่ได้ มีข้อสังเกตดูว่าถ้าผ้าที่ตากไว้มีรอยเปื้อนสีคล้ำๆ ก็แสดงว่าผีกระสือมาหากินแถวนั้น และเมื่อกินเสร็จแล้วจะเช็ดปากกับผ้าที่คนตากไว้กลางคืน